โอ้โอ้ทีแรกที่โอ้ยนั่นก็ว่าได้ตัว เกือบถือขาตัวนี่ พระเจ้าสิไปได้จังไหนพระเจ้าสิไปพระเจ้าได้บอกพระเจ้าได้บอกเลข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 มานะ ข่อยหูหมูเจ้าอยู่ดอกมาทำทาซื้อทำทาเลิกซื้อซื้อ หูจักอยู่ ออกมาจากบ้านบ่ได้เฮามาบ่ได้อุ๋งอิงเพิ่นบ่ได้มาฟังเฮาฟังเพลงนี่ลูก หูจักบ่
พูนพูนพูน
ฟังเพลงเนาะเออจังสั่นนะแม่บ่ให้ดีใจนี่แม่
เล่นสองชั่วโมงมาได้บ่
ปิดแต่จ้างขัดจ้างเพิ่นจ้างมาชั่วโมงเดียวดูข่อยห้องอีกสองชั่วโมงเลย คุ้มค่าบ่ผู้เจ้าว่า เป็นแต่จ้างบ่ จ้างโรเดอร์ไปได้นะครับมือไหนที่บ่มีงานชมว่ามันย่ำเว้นนี่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
เออ เห็นว่าหูมาหูมาเห็นว่าเจ้าเลี้ยงเล็กเห็นป่ะแตกมาแตกมาเลยได้ป่ะเนี่ย เอาขอบคุณเจ้าภาพอีกครั้งนะครับ ที่นะครับประสานงานติดต่อว่าจ้างนะครับ พอกับลูกนะครับตอนนี้ก็ถือว่ารับงานแล้วยังเป็นทางการแล้วก็รายการทีวีนะครับก็ติดต่อมาหลายรายการแต่ว่าคือเขาสิไปตอนเขาว่าง
แม่นค่ะ
เนาะ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณสื่อมวลชนนำมือนี่ว่าสิเป็นช่องไทยรัฐแน่ช่องแปดช่องใดแน่นะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกทุกท่านก็แล้วกันเนาะ ครับเมื่อกี้ให้เพิ่นจับตัวดีเมื่อกี้นี่อันนี้คือบ่ได้ลวงไหเด้อพี่น้องอย่าไปซื้อหลายเสียพ่อใหญ่เบิดพันห้าร้อยเสียได้ร้อยเบิดร้อยห้าสิบ
โอ้ย
เสียพาเสียซาเสียไส้ เก็บกดตรงวันที่แล้วก็ได้ใส่หนีเบิดอยู่ตรงมือกัน
จับไหบอกไปถาม
อันอันอันนี้มัน เอาฟังขององค์อิงบ่
ค่ะ อันมันมีอยู่สองใบนี่มันมีเลขโอ้ยบอกไว้ได้เดี๋ยวเพิ่นสิฮู้
อย่าดึงแต่เสือเลยมัน
ไปได้ ไม่อันอันอันนี้มันเป็นสองใบ
โอ้ใบนี้ห้องพ่อนี่ใบนี้ห้องพ่อนี่ ของพ่อของพ่อ
บ่แม่นใบนั่นที่เอาไปน่ะ
อันบ่ได้จับไหนี่ผลลังเขามาลังเขามาแล้วบอกไปบ่ได้ บ่ได้จับไหนี่นี่บ่ได้จับไหนี่นี่ อันนี้คือเลขเขาเจ้าเอาใบมาให้ก็เลยอ่านให้ฟังซื่อๆพี่น้อง
เอาไว้จัง เอาเหล็กไผ่มาเด้อ
เอาอยู่ใส่ โอ้อยู่นี่โอ้ยเนาะใบนี้ใบนี้ใบนี้ใบนั้นมีแต่เงินอันนี้อันของพ่อดอก อันนี้ขององค์หญิงเนาะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เอาบอกพ่อจูก็น้อยของพ่อจูเนาะ ของพ่อจูเด้อสามตัวสุดท้ายนะครับอันนี้พ่อจูเรียกเพิ่นเอามาให้เด้พ่อได้ไปจุกเด้พ่อได้ไปถือ เอออันนี้ของพ่อจูแปดหนึ่งห้า อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อมันสิว่าถือคู่อยู่ดอก อันนี้แปดหนึ่งห้าเอาเอาอันนี้ของพ่อของพ่อ มันเป็นน้ำเจ้าน่ะไปจับน้ำลูกพนักงานอาหารแม่ คอยว่าได้ต้องการสิจับเด้ เออ อันนี้เพิ่นจับเด้ออันนี้เพิ่นจับเด้อ บอกเอาลูกบอกเอาพ่อบ่บอกดอก
อ่าจังไรเจ้านาย
บอก
บอกบ่
พี่น้องอยากฟังหกตัวหรือสามตัว
หก โอ้มันซื้อยาก
หกมันซื้อเนี่ย
อ้าว
แนมทะลุบ่ค่ะ
จะไปซื้อจะไปซื้อ
แนมทะลุบ่
หัวสามตัวซื้อแสงก็บอก
บอกบอกชูฟังไปซื้อดีบ่ให้ไปซื้อเข้าใจบ่
สามตัวลูก
มันสิอันก่อนจะเฝ้าอย่าให้ไปซื้อมันสิอัน
อันแล้วอันแล้วอ่ะสามตัวอีพ่อไอ้สาม
มาเดี๋ยวพ่อบอกลูกเฉยๆเลย แล้วเขาจะมาห้องบดี อันนี้บอกชูฟังซื้อไม่ได้ไปจับเด้พี่น้องเด้อสี่ห้าเก้าครับผมเลขอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นจับลอตเตอรี่เด้อสี่ห้าเก้านะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
ไปแล้ว ไปเลย
ได้แล้วได้แล้ว
สี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้าพอขอบคุณพี่น้องนะครับมีการมีงานนะครับมือแรกพอกันอยู่บ้านหนองยาป้องเด้อ
อีกเพลงหนึ่งมาเลย
มือแรกพอกันอีกเพลงหนึ่งมาเอาแถมอุ๋งอิ๋ง
คนบังไฟ
เด็กน้อยตาดำๆเนาะเด็กน้อยตาดำๆเนาะ เออเด็กน้อยตาดำๆ
เพลงเรา
เออ ลองช่วยกันนะครับ ให้โชคให้มานเด้อจะไปซื้อได้บ่สู้บ้างไปซื้อได้พันน่ะ อุ๋งอิ๋งไม่ได้ล้วงปิงปองนะครับขนาดเมื่อกี้มาให้กันบ่สู้ฟังซื้อ ขอบคุณครับ